สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 634 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ หลังเซิร์ฟเวอร์ 634 เปิดนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดของทองนะครับจำนวนกี่ชิ้นเนี่ย ดูแป๊บเช็คก่อน4ชิ้นนะครับ เกือบได้ 5 นะ เพราะว่ามันขาด 2 เศษนะไม่เป็นไรนะครับ ก็ขาดเท่าไหร่2 เศษนะนิดนึง ก็ 4 ชิ้นนะครับ มาแต่ก่อนจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ มีปุ่มสมัคร member นะครับ 20 บาทนะสมัครกันได้นะครับ มา เรามาอัปเดตตัวพลังกันก่อนดีกว่า วันนี้นะครับก็ จบที่เวล60 นะครับ คิดว่านะน่าจบที่เวล60 นะครับ เพราะว่าดูแล้วก็ใช้ของหมดแล้วนะครับ ก็เคลียร์ stamina หมดแล้วนะครับ ก็เหลือ นิดนึงอ่ะทางจบที่ 1 ล้านนะครับ อันดับที่ 2 ครับคุณ CU นะ 607,000นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ เปลี่ยนมาเป็นคุณพ่อมือใหม่นะ พลัง 509,000นะครับ ตัวเหมือนเดิมนะ อันที่ 4 นะครับ ข้าวราดแกงนะครับ อันที่ 5 บาบายาก้านะครับ อันดับที่ 6ลุยซามายนะครับ มาผ่านด่านนะครับ อยู่อันดับที่ 1 นะครับ 582 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งนะครับ เป็นยุงนะครับ พลัง 208,000นะครับ กิวนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 นะครับ กิวรีเบิร์ดนะ ตอนนี้ยังขาดยังไม่ได้เข้า 2 คนนะครับ ก็เลยยังไม่อันดับยังไม่ขึ้นนะครับ อันดับที่ 1 ก็เป็น กิวของเป็ดนะครับ แล้วก็เป็นกิวอัศวินนะครับ มา เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันก่อนกว่าเดี๋ยวเราค่อยลุ้นของทองนะ ขอเคลียร์แต่แป๊บหนึ่ง ขอแวะก่อน ขอแวะก่อน เดี๋ยวเคลียร์ เดี๋ยวแบบกดของทองเลยจะไม่ลุ้นเอานะ อ้าว ทำงานไม่พอ ชิปละ ชิปละ ไม่ได้เคลียร์ด่านว่ะ เปิดของทอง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 มา ตอนนี้เราอยากได้ก็คืออยากได้เป็นส่วนของ ให้ยุงนะ เป็นแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยให้ยุงนะครับ แล้วก็อยากได้ให้ทะเลด้วยนะ อยากเตรียมให้ทะเลด้วยนะครับ ก็ใส่ของทัดนะ อันเนี้ยจะมาเป็นอะไรก็ได้นะครับ
もういいって言ってるでしょ。
ทรงเสื้อรองเท้าแล้วก็หมวกนะ มา4 ชิ้นขอแบบโจมตี speed ได้ไหมโจมตี speed โจมตีเปอร์เซ็นต์ส่วนไหนก็ได้เงี้ย จบไปเลย มาชิ้นแรกก่อนเลยมา กดเลยนะบึ้ม1 2 3ปึ๊บ อัศวิน อัศวินว่ะ ส่วนหมวกกางเกงดิ หมวกอะไรล่ะกางเกง ออฟล่ะ โอ้โหป้องกันความเร็ว ทำไมไม่เป็นโจมตีความเร็ววะ มันก็ความเร็วแหละแต่แบบ อยากได้อย่างอื่นอ่ะนะชิ้นที่สอง รองเท้ามาเฟียว่ะรองเท้ามาเฟีย จะบงหรือเปล่าจะบงหรือเปล่า ขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับพวก HP เปอร์เซ็นต์ว่ะ ได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่แล้วได้เป็นอะไรนะรองเท้าเมื่อกี้ มา ชิ้นที่สามนะ ซึบ กางเกงอีกแล้วว่ะ กางเกงคราวนี้ขอเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แบบจบๆเลย แล้วก็เป็นโจมตี speed อะไรเงี้ยอีกชิ้นหนึ่ง จบเท่ๆไปเลยน้อง และสิ่งที่ออกก็คือ HP ความไวอีกแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวโจมตีกูละน้อง โอ้โหอย่างงี้ไม่หนุกเลยว่ะ มาชิ้นสุดท้าย เราจะไม่ซึมเราจะไม่เศร้า เราจะเปิดมาแล้วเราก็จะแบบ1 2 3ฮึบ แล้วเราจะไปดูอันเนี้ยเราจะไม่ดูเราจะไปดูใน คลังเราว่าเราได้อะไรนะ
もう一回 C 級から連絡
แต่ว่าเราได้
かしら。
ไอ้นี่มาก็ดีนะ
ピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
มาเราลองกดที่อุปกรณ์นะครับ1 2 3ฮึบ อ้าวยัง ฮึบ โอ้โห HP โจมตี แต่กระบอกนี่คือเลือดล้วนๆเลยนะ เลือดเยอะเกินอุ้ยนี่ไงมีตีบวก5มาละ ไม่ไหววะ จิตใจแตกสลายวะมุง จิตใจผมแตกสลายฮะมุง โอ้ยเนี่ยโจมตีเปอร์เซ็นต์หวา กางเกงก็จมก็ความเร็วก็แบบความเร็วแหละแต่แบบ HP speed อะ ถ้าเกิดเป็นแบบรองเท้านี่คือเท่เลยนะ
あなた深い。
ใส่ใครละทีนี้
いい動きだ。さすがに強いな。
โอ้โหคนใส่ได้เป็นร้อยอะบอกเลย
さすがに強いな。
あなた不快だから死んで構わないわ。
โอ้โหซึมเลย เปิดมาแบบนี้ เรียกว่าเศร้าจัดแต่ก็ ไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็ยังโอเคอยู่ มันไม่แย่มันไม่แย่ คำนี้มันไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีเปิดอีกชิ้นนึงไง พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีรีวิวตัวยุงนะครับแล้วก็ เปิดของอีกชิ้นนึงนะ เรามาตบคนดีกว่า ในศึกด่วนนะครับ เดี๋ยวนะอ๋อ มันก็โอเคแหละมันก็ ก็เกือบเยอะก็เกือบเยอะ เอ้ามันซื้อไม่ได้เหรอ โห ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ อย่างนั้นก็เป็น speed นะ เฮ้ย ไม่มีใครตีเราอ่ะ โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ เรียกว่าคงกระพันจัดๆทีมนี้ มาขออนุญาตเลยเอายุงเข้าไปลงเล่นนะ ดูซิว่ายุงเราจะปาดเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นคุณ ซียูอะ เขาเปิดตัวอยู่ไหมอะ โอ้ยปิดตัวว่ะ คุณพ่อล่ะเปิดตัวอยู่นะ เนี่ยต้องเป็นปาดคนแบบมียุงเนี่ยปาดแบบมันๆนะปาดแบบชุ่มหายไปเลยอะไรเงี้ยเท่ๆ ปาดแบบเท่ๆไปเลยนะ โดนปาดมาก่อน100,000นะ โอ้โหยุงเขาปาดมา300,000ปาดแรงอยู่เด้อปาดแรงอยู่เด้อ แต่ของเราไงของเราแบบไม่สนไม่แคร์ไม่ อะไรเลยปาดไป800,000ก็บอกเลยว่าปาดทีละ800,000หนาวหนาวอ่ะบอกเลยว่าหนาวอ่ะ ปาดแรงจัด ทาโกยากิ จ้วง ปูบอม แล้วก็ซอมบี้แมนป๊อปมาปุ๊บบับฮัตโช ยุงไปนะวับโอ้โห908,000ว่ะแรงเริ่มแรงเริ่มแรง ตาละปาดตาละปาด ตาละปาดตาละปาด ฮึดฮัดโชโอ้โห1 ล้าน1 target หายไปเลยนะ ลูกยุงก็รับ damage ไม่ไหวนะครับ มา จ้วงตรงกลางเนี่ยจะจ้วงตายเมื่อไหร่ก่อนดีกว่า เพราะตรงกลางมันมีหลบไง ไอ้ซอมบี้แมนอะ หลบเยอะด้วยประเด็นอะ รวมไม่ไล่ต่อยไม่หยุดเลยเว้ย ดูดิดูมันหลบดิหลบน่าเกลียดอะ ซอมบี้แมนไม่โดน damage เลยอะ โอ้โห นานนะอันเนี้ยขออนุญาตเลย ขออนุญาตไปครับมือแล้วปาดข้างล่างนะ นานโคตร สึบสับ โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ คือมันก็ไม่น่าตายหรอกแต่แบบ คือมันก็ไม่น่าตายหรอกแต่แบบ นานโคตร อย่าไปสนจะไปแคร์อย่าไปแคร์อะไรอะไร โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ เรียบร้อยว่ะ ซึบสับ โอ้โห เดี๋ยวครับเป็นการ spoil คลิปพรุ่งนี้ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับไงโอ้โหเจอบิดแบบบิดตึงๆ